กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดทุกคน บ่ได้ลงคลิปสองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้อง เบิ่ง นี่แหละข้อยยาก ยากนำหมากแตงข้อยนี่แหละพี่น้อง ช่วงนี้มันบ่งามคือปลูกหว่างก่อนเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดมันคือบ่งามวะ เพราะว่าข้อยปลูกหม่องเก่า แล้วก็ข้อยปลูกต้นเดียว ต้นเดียวแล้วมันตาย เริ่มตายนำ แล้วก็สามนำนะพี่น้อง มันก็เป็นแบบว่ามันใหญ่บ่ทันกันนะพี่น้อง มันสิมีต้นน้อยต้นใหญ่ ต้นน้อยต้นใหญ่ พุ้น บ่ฮู้ว่ามันสิได้ คือฝนอยากตกเลยพี่น้อง ฮ้องครึมคำครึมคำอยู่ จั่งใดแหละ บ่ได้ตกในบ้านข้อย ตกแต่โดนๆ แต่ข้อยไปกนอึ่งพุ้น ก็บ่ตกเลย มันแห้ง ถ้าเกิดว่าฝนตกใส่มันก็สิงามเด้พี่น้อง ค่ำแล้วก็มาปล่อยงัวกินหญ้า แล้วก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งสวนแตง ไปพี่น้องไปเบิ่งทางนั้น หญ้าก็หลายๆ พี่น้อง ข้อยหลกหญ้าคู่มื้อคู่เว็น บ่เป็นตาสิได้ขายดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่ง นี่ต้นมันใหญ่ มันก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าต้นที่มันบ่ออก ข้อยปลูกต้นเดียว อย่าหาเฮียนเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกต้นเดียวนี่ แล้วก็มาปลูกซ้ำใส่ใหม่ มันตายเด้ว่าหั่นนะ นี่เห็นบ่ มาปลูกใส่ใหม่ มันเป็นน้อยเป็นใหญ่ เป็นน้อยเป็นใหญ่ ก็อย่ามันดอกพี่น้อง คันแนมันบ่ตายคืออันข้อยปลูกหว่างก่อน ตัวพุ้นๆ ทางนอกพุ้น มันตายหลาย ถ้ามันบ่ตายมันก็บ่เป็นหยังดอก น้อยใหญ่มันก็ทันกันอยู่ นี่ พุ้น หลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งต้นหมากแตง <laughs> ต้นน้อยต้นใหญ่พี่น้องพุ้นนะ สิมาใส่หลักเด้อพี่น้อง มื้ออื่นนี่ ใส่หลักแล้วก็สิมาใส่อันนั้น เขาเอิ้นว่าใส่ค้างมันนะพี่น้อง พุ้น เดี๋ยวข้อยพาไปเบิ่งทางพุ้น เบิ่งลัดงัวก่อน มันสิไปกินนั่น กินเครื่องปลูกข้อยได้นี่ เบิ่งสีกล้องก็จักเป็นจั่งใด มันค่ำโพดบ่พี่น้อง มันค่ำโพดได้นี่ข้อยว่า ก็ฝนตกมานี่บ่ฮู้ว่าหมากแตงเขามันสิตายหมดบ่พี่น้อง บ่ทันได้หว่านกล้าได้บ้านข้อย มันอันน่ะ ฝนบ่ตก จักข้อยสิหว่านเอาแบบหว่านกล้าบ่ หรือว่าสิหว่านแบบอันแล้วเลยนะพี่น้อง พุ้น ไฮ่เบื้องนั้นก็มี พอได้อันขายจักหน่อยนะพี่น้อง ช่วงสิดำนานี่ พอได้อันจ้างคนดำนานะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามันบ่ตายก็ดี ก็ได้อยู่ ปลูกแต่ละงวดข้อยก็ได้หลายเติบเด้อพี่น้อง พอได้ใช้อยู่ อันนี้ก็คันมันบ่ตายก็เหลืออยู่ดอก จ้างคนดำนา เพราะว่าแต่เก่ามันก็ได้หลายอยู่พี่น้อง มันก็สิถึกช่วงมันสิเป็นราคาได้ต่อไปนี่ ช่วงหน้าฝนมันนั่นอยากแพงแน่แต่ละปีนะพี่น้อง เบิ่งมันห่างๆ ต้นน้อยต้นใหญ่ ได้ด่างข่อยกูดแต่พุ้น ทันได้เก็บไว้ นี่ อยู่นี่ ผมมาเบิ่งหมากมี่ข่อยพี่น้อง เดี๋ยว เริ่มสิสุกแล้วเด้นี่ อันช่วงนั้นมันสิตายไปแล้วพี่น้องเอ้ย อันเพราะว่าตอนเบิก ข่อยเบิกใหม่ๆนะ มันน้ำบ่ได้กินน้ำ ต้นมันก็อยากตายนะ บัดนี้มันก็เริ่มอันคืนมาเลยเด้ บ่งามดอกพี่น้อง สิได้ขายบ่ ก็มารอลุ้นต่อไปเนาะพี่น้อง อีกประมาณเดือนหนึ่งพุ้นแหละพี่น้อง หรือว่า 27 28 วัน ก็สิได้ขายเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันก็เขียวอยู่ เขียวดีอยู่ ข่อยใส่ปุ๋ยเมื่อวาน ก็เริ่มเขียว ถ้าฝนตกมานี่มันสิงามเด้นี่พี่น้อง นี่ ไป ค่ำแล้วพี่น้องเมือ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับ